A380 inbound for the fix.
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ ที่โรงเรียนดี ประจำตำบล
โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 338 คน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 22 คน แยกเป็นครูประจำการจำนวน 15 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ผู้ช่วยนักการภารโรง 1 คน และแม่ครัว 1 คน โดยมีนายวิชัยแก้วสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายทศพรทองแดง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการคนปัจจุบัน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสถานศึกษา ส่งเสริมคุณค่าความเป็นไทย ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม คำขวัญและอัตลักษณ์โรงเรียน มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานประเพณีไทย ใส่ใจสุขภาพ ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 8 ขั้นตอนดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้ ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กระทรวงประกาศใช้ มีการกำหนดจุดเน้น จุดเด่น ที่สะท้อนอัตลักษณ์ และมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษา มีการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของแต่ละมาตรฐานตัวบ่งชี้ได้อย่างเหมาะสม ภายใต้การมีส่วนร่วมการบริหารการศึกษาของทุกส่วน องค์ประกอบที่ 2 จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้ในการกำหนดทิศทางการบริหารงานของโรงเรียน ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายต่างๆของโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของโรงเรียน จัดทำโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน พร้อมกำหนดบทบาทความรับผิดชอบของผู้เกี่ยวข้องแต่ละส่วนไว้อย่างชัดเจน ภายใต้การบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 จัดระบบบริหารและสารสนเทศ โรงเรียนจัดโครงสร้างการบริหารงานที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ ผู้รับผิดชอบตามโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน จัดทำระบบสารสนเทศที่เป็นหมวดหมู่ ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน สะดวกแก่การเข้าถึงและการให้บริการ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารการศึกษา และการพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่ 4 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยจัดกิจกรรมต่างๆ เป็นไปตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ เพื่อให้กิจกรรมและโครงการต่างๆ ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเกิดความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมและโครงการที่ได้ดำเนินการ องค์ประกอบที่ 5 จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โรงเรียนจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษา โดยการจัดทำปฏิทินการตรวจสอบคุณภาพของการจัดกิจกรรม โครงการ รวมไปถึงการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรในโรงเรียน เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมและโครงการ มีการรายงานและนำเสนอด้วยวิธีที่หลากหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 6 จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกสถานศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 7 จัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนมีการสรุปผลและจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียนและผลสำเร็จของโรงเรียน รายงานผลการดำเนินงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เผยแพร่ผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อสาธารณชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 8 จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา มีการนำผลประเมินคุณภาพภายในมาวิเคราะห์สังเคราะห์ทุกฝ่าย เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตลอดจนระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมและโครงการที่มุ่งหวังพัฒนาให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานประเพณีไทย ใส่ใจสุขภาพ และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน พัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นคนดี มีคุณภาพ สู่สังคมประเทศชาติต่อไป
ชอบให้กดไลค์โดนใจให้อายกดรัก แวะเอาแรงใจมาฝากซับเหงื่อให้คลายเรื่องงาน